ข้อ สี่ บอกว่าให้เส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยผ่านจุด A ศูนย์ สี่ และตัดแกน x ที่จุด B สาม ศูนย์ นะครับ ถ้าเส้นตรง แอล สอง ลากผ่านจุดกึ่งกลางของส่วนเอ่ออะไรวะส่วนเส้นตรง เอ บี โอเค ส่วนก็คือลากผ่านตรงกลางของ แอล หนึ่ง นั่นแหละนะครับ และตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง ดังนั้นสมการของ แอล สอง คือสมการใด จริงๆความรู้เมื่อกี้ทำข้อนี้ไม่ได้นะ น้องเรียนเรื่องเส้นตั้งฉากความชันติดลบ ความชันคูณกันได้ลบหนึ่งเรียนยัง
อ่า เหมือนแบบผ่าน
เอออ่าได้อ่างั้นงั้นจะทำให้ดูนะครับ จะทำให้ดู คือต้องมีทฤษฎีอีกอันหนึ่งที่ต้องรู้ในข้อนี้คือ แอล หนึ่ง ตั้งฉาก แอล สอง ก็ต่อเมื่อ เห็นไหมพี่ขอใช้ภาษาตรรกศาสตร์นะ ก็ต่อเมื่อ M เอ่อต้องเป็น แอล สอง แอล สอง ก็ต่อเมื่อ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง มีค่าเป็นลบหนึ่ง นะครับ นะนะ ต้องต้องรู้วันนี้ก่อนถึงจะทำได้นะฮะ เส้นตรงที่ตั้งฉากกันเมื่อ ค่าความชันของมันคูณกันแล้วได้ลบหนึ่ง นะครับ เอาละเอาละ เพราะนั้นอันแรกเราต้องรู้ค่าความชันของ แอล หนึ่ง ก่อนครับ ต้องรู้ค่าความชันของ แอล หนึ่ง ก่อนครับ และรู้จุดตัด ของ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ครับ เพราะจุดตัดคือจุดที่เป็นจุดร่วมฮะ คือเมื่อเรารู้ค่าความชันและรู้จุดตัดปุ๊บเนี่ย เราจะลากเส้น แอล สอง ได้ ถูกปะ นึกออกไหม
ๆครับนึกออก
อ่า นึกออกนะ เพราะนั้นพี่วาดรูปให้ดูก่อนนะ x y แอล หนึ่ง ก็คือจุด A คือ ศูนย์ สี่ นะครับ ศูนย์ แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือจุด A จุด B คือ สาม ศูนย์ นับไป หนึ่ง สอง สาม และ ศูนย์ นี่คือจุด B งั้นบอกพี่ได้เลยว่า แอล หนึ่ง ค่าความชันติดลบนะเนี่ย ถูกไหมมดสไลด์ลื่น <laughs> นะมดสไลด์ลื่น แอล หนึ่ง ค่าความชันติดลบแน่ๆ เอ่อ แล้วก็เส้นตรง แอล สอง เนี่ยลากผ่านจุดกึ่งกลาง โอเค แปลว่าจริงๆแล้วพี่ลากลาก แอล หนึ่ง เยอะไปหน่อย พี่ควรจะต้องลากเท่านี้พอ นะนะพี่ควรจะต้องลากเท่านี้พอ แอล สอง เนี่ยลากผ่านจุดกึ่งกลางเลยครับแล้วตั้งฉากด้วยกึ่งกลางมันก็คงเดาๆว่าแถวๆนี้ แล้วตั้งฉากด้วยตั้งฉากก็ต้องเป็นสภาพนี้พัว โอเคไหม
อ่า
คำถามคือ แอล สอง มีสมการเป็นยังไง นะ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  แอล สอง มีสมการเป็นยังไงนะครับ ขั้นที่หนึ่งหาค่าความชันของ แอล หนึ่ง ให้เจอก่อน เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ นะครับ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับค่าความชันก็คือ delta y ส่วน delta x ถูกปะ
ครับ
ก็ก็แล้วแต่ชอบนะ y สอง ลบ y หนึ่ง ส่วน x สอง ลบ x หนึ่ง พี่เอาจุด b ก็ได้ yb ลบ ya ก็คือศูนย์ลบสี่ค่อยๆดูนะ ส่วน x ก็คือสาม ลบศูนย์ โอเคไหม
ครับ
เพราะนั้นค่าความชันของเขาคือลบสามส่วนลบสี่ส่วนสามนะครับ m หนึ่ง เท่ากับลบสี่ส่วนสามนะ เพราะนั้น ลบสี่ส่วนสามคูณ m สอง มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง พี่เอาลบกับลบตัดทิ้งกัน อ่าใกล้ใกล้จบละ พี่เอาลบกับลบตัดทิ้งกัน เพราะนั้น เอ็ม สอง ของพี่มีค่าเท่าไหร่ครับช่วยหน่อย
อ่า ก็ สามส่วนสี่
เก่งมากอืม พี่ได้ เอ็ม สอง แล้วนะ พอพอยังพอยัง ยังไม่พอต้องรู้กี่อย่าง ต้องรู้สองอย่างใช่ป่ะถึงจะลากสมการได้อะคือต้องรู้ค่า m กับอะไรนะอีกอันหนึ่ง
อ่า M กับ
จุด
อืม
ใช่ไหม
มันเรียกว่าอะไรอ่า
จุดอะจุด x y ใช่ไหมต้องรู้ m กับจุด ทีนี้อีจุดเนี้ยเรารู้ไหม เอาสีม่วงก็ได้อะ
อืม
จุดนี้เรารู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ใช่ป่ะจริงๆแล้วพี่บอกได้เลยว่าเรารู้ฮะแล้วรู้ไม่ยากด้วยมันก็คือ กึ่งกลางของ A กับ B อะครับจับบวกกันหารสองฮะ <laughs> โอเคป่ะ
อ่ะ
มา จุด A คืออะไร ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ป่ะศูนย์ สี่ใช่ไหมจุด A จุด B คืออะไร สาม ศูนย์ถูกป่ะ เพราะนั้นอีจุดตรงกลางเนี่ยนะ น้องก็เอา x บวก x ครับ ศูนย์บวกสามเป็นเท่าไหร่
ศูนย์ศูนย์บวกสามสาม
เออหารสองก็เป็นสามส่วนสองถูกป่ะ ค่า y ครับเอามาบวกกันฮะสี่บวกศูนย์เป็นสี่หารสองเหลือสองครับจบจุดตรงกลางคือจุดนี้ฮะ <laughs> ง่ายไหม
โอเค
เออถามว่าพี่รู้ได้ไงก็วาดรูปไงวาดรูปแล้วก็ดูโอเคป่ะ เออ นะฮะเพราะนั้นจำไว้นะบทนี้เรื่องนี้นะครับ วาดรูปเสมอต้องวาดรูปเสมอนะ อ่ะเพราะนั้นเรารู้แล้วว่าพิกัดเนี่ย x y x สอง y สองของเราอ่ะมันคือ สามส่วนสองกับสองครับผม โอเคไหม
อ่ะ
เอาละน้องครับ น้องรู้สองสิ่งอ่ะน้องต้องการหาสมการใช้วิธีไหนครับ
เอาแทนสูตรอะ
เออเอาสูตรไหนดีเมื่อกี้เรียนมาต้องสี่ห้าแบบอ่ะ อ่ะเปิดเปิดของเราพี่พี่พี่ไม่เปิดละให้ให้เราเปิดของเราเอาแบบเอาวิธีไหนแล้วบอกมา รู้ความชันกับจุด
เอ่อสี่อ่ะ
วิธีสี่เลยเหรอไม่เอาวิธีสองเอ้ยไม่เอาวิธีสามเหรอ
เออ
อ่ะสี่ก็ได้อ่ะว่ามาอ่ะทำยังไงวิธีสี่
ที่เดี๋ยวสี่สี่ไม่น่า
อ่าอ่า
น่าจะสองไม่ก็สาม
เออเออเอออันไหนที่เรารู้ค่าความชันกับจุดมันมีอันหนึ่งอ่ะ
ก็ สองนะฮะ
เออพูดมาเออ
ที่ y y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m
ยา
x ลบ
y ลบ
หนึ่ง
y หนึ่งส่วนอ่าไม่ไม่ส่วนก็ได้เอาตามเขาเลยนะเอาตามเขาเลย เท่ากับ m x ลบ x หนึ่ง ถูกไหม
ครับ
อ่าเราก็แทนเลยนี่ไง y ก็คือ y y หนึ่งในที่นี้ก็คือ y สองของเราใช่ป่ะก็คือเลขสอง เท่ากับ m คือสามส่วนสี่ แล้วก็ x x หนึ่งของเราก็คือสามส่วนสองลบสามส่วนสอง จบไหมฮะ
ครับ
ยังไม่พอใจต้องพยายามทำให้เป็นรูปรูปเขาเรียกว่าอะไรรูปทั่วไปใช่ป่ะรูปทั่วไป เออเอาสี่คูณตลอดดีไหมอะ ฮะ สี่จะได้หายหรือหรือไม่เอาหรือไงดี
ก็ได้
อืมก็ได้นะเอาสี่คูณตลอดนะอืม มา คูณสี่ ตลอด พี่จะได้เป็น สี่ วาย ลบแปด เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบเก้าส่วนสองโอเคป่ะ อ่าพี่ตบทุกอย่างไปข้างซ้ายให้หมดอ่าเดี๋ยวให้น้องเข้ามาก่อน อ่าเดี๋ยวเจมี่รอแป๊บหนึ่งนะ อ่าพี่ตบทุกอย่างไปข้างซ้ายให้หมดพี่ก็จะได้เป็น สี่ วาย ลบ สาม เอ็กซ์ เอ่อลบแปดกับบวกกับเก้าส่วนสอง เก้าส่วนสองมันคิดเป็นเท่าไหร่อ่ะ สี่จุดห้า ได้ไหม
ได้
เออลบแปดบวก สี่จุดห้า เหลือ
เอ่อ สิบสองจุดห้า
ไม่ใช
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่สามลบลบลบสามจุดห้า
่ ถูก เท่ากับศูนย์จบฮะ นี่คือคำตอบตรงปะ ถูกไหม
เอ่อ ตรงครับ
ตามนั้นอืม เรียบร้อยคิดอย่างเงี้ยครับ
ครับ